ผมใช้ solution นี้เนี่ยในการแนะนำหลายคนนะเขาบอกเออง่ายดีได้ผล เอาสั้นๆเป็นคัมภีร์ยุทธเลย เวลาหลายคนขายตรงเขาบอกว่าโอ้ยต้องเช็คฟอร์มเช็คฟอร์มฟอร์มเฟิร์มอะไรฟอร์มมีที่ไหนเล่าเอาใจดีกว่า ไปฟังลุงปอดิลุงปอบอกว่าต้องใจบันดาลแรง นี่ข้อหนึ่ง ไปเจอลูกค้าผู้มุ่งหวัง เปิดใจก่อนเนี่ยก่อนเปิดใจเนี่ยเมื่อกี้มีคนถามว่าจะเปิดใจยังไงหนึ่งเขาสนใจอะไร ถ้าเขาสนใจเรื่องสุขภาพคุณก็คุยเรื่องสุขภาพดูอายุเขาก่อนสิ ตาเนี่ยวิเคราะห์ก่อนอายุเท่าไหร่ดูเดินเหินเป็นยังไงก็ยกกระแยกไหมผิวหนังดูเนียบเนียนไหมนะหน้าสิวเยอะไหมตุ่มเติมขึ้นไหมหรือว่าผิวพรรณดีผ่องใสคนผิวพรรณดีร่างกายดีเนี่ยข้างในมันดี ถ้าข้างในไม่ดีเนี่ยมันจะแสดงออกมาเลยครับ พูดมากินก็มาแล้ว จริงไหมครับ พูดภาษาถ้าพูดกันแบบเพื่อนเลยก็บอกให้ไส้เน่าเปล่าวะ คือถ้าไส้เน่านี่ไงพี่เอายาไปล้างพิษหน่อย <laughs> จริงไหมครับ เออบางคนบอกเอาบ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ช่วยช่วยยานะจะได้ล้างพิษเอาไปบ้วนปากหน่อยแล้วกลืนไปเลยนะมันจะได้ล้างพิษไอ้เพื่อนถามว่าเอ้ยยาอะไรวะ พอกินเสร็จเออดีเว้ยธรรมชาติมนุษย์นะพอมีอะไรกินเข้าไปมันจะดีทั้งนั้นแหละ จริงไหมครับเมื่อนั้นก็สนใจแล้วเห็นไหมการสร้างความสนใจดูผู้ฟังก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร need want หรือ fulfill ถ้าคนรวยเนี่ยเขาต้องการยืนขึ้น ถ้าคนคนรวยนะถ้าเป็นผมนะผมเจอเพื่อนๆอายุเยอะนะผมไม่พูดเรื่องเรื่อง เอ่อเรื่องเรียกว่าป่วยเลยนะ ผมจะพูดเรื่องการป้องกันการป่วยหรือการไม่แก่ก่อนวัยอันควร ผมพูดแค่นี้ เพราะจะพูดเรื่องป่วยเดี๋ยวเขากลัว เพราะมนุษย์ไม่มีใครยอมบอกคนอื่นหรอกว่าฉันป่วย จริงไหมครับ แต่จะพูดว่า ฉันอยากหนุ่มฉันอยากสาวฉันอยากดูดีย้อนวัย ผมก็จะพูดไหนก็จะบอกเลยครับพี่ครับ เออทำไมน้องดูดีจัง อ๋อก็ดูแลตัวเองครับ เราก็ดูอาการเขาสนใจเออแล้ว พี่อยาก ดูดีเหมือนน้องจังเลยเออสนใจอะไร สนใจอยากอยากหล่ออยากสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกข้อหนึ่งเช็คก่อนครับเช็คใจก่อนว่าเขาสนใจอะไร สนใจเรื่องเกษตรสนใจเรื่องสุขภาพสนใจเรื่องผิวพรรณ สนใจเรื่องผงซักฟอกแชมพูอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวหน่อยผมกำลังบอกพนักงานผมต่อไปนี้ไปที่ไหนต้องสาธิตนะว่าผงซักฟอกเราดียังไงแชมพูเราดียังไงบางคนไม่รู้นะโลชั่นดียังไงเอาใครใช้โลชั่นฮัทโลชั่นบางยกมือ ทากี่ส่วน ทาทั้งตัวไหม ผมเนี่ยทาตั้งแต่ออกออกสินค้าตัวนี้ออกมานะเมื่อก่อนผมใช้ยี่ห้ออื่นนี้ผมไม่ทายี่ห้อเลยโลชั่นเนี่ยผมใช้เดือนหนึ่งประมาณสองขวด แล้วผมชโลมอะไรมั่งเนี่ย โอ้ทาทั้งตัวเช้าทาเย็นทาก่อนนอนทาอีก ทาทั้งตัวเลย นี่ถ้าไม่ไม่เกรงใจจะให้จับก้นเลยก้นนิ่มขนาดไหน <laughs> ผิวนี่เนียนกริบเลยนะเพราะอะไรครับเพราะก้นก็ทาด้วยเพราะปกติทำไมต้องทาก้น ทุกวันเนี่ยก้นคือจุดที่รับแรงเสียดสีเยอะที่สุดจริงไม่จริง วันไหนไม่นั่งมั่ง นั่งไปนั่งมาระวังก้นด้านนะ แล้วพอมันด้านทำไงครับ ด้านแล้วด้านเลยนะ ทาวันนี้ป้องกันไม่ให้มันด้าน อ่านี่กลับไปรีบทาซะ เออทาปกติทาแค่ข้างบนทาไปถึงร่องก้นเลย <laughs> เออมันจะได้นุ่มนวลเห็นไหมครับว่าเนี่ย ถ้าพูดอย่างนี้รู้สึกไงเออสนใจไหมครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งสนใจอะไร การสนใจเนี่ยมนุษย์มีสี่ประเภท นักรัก นักรบ นักวิชาการ แล้วอะไรอีก นักสังคมไม่ใช่นักเลง นี่ไม่เชื่อคุณนี่พาลงเหวเลย นักสังคม นักรักนึกถึงใคร นักรักนึกถึงใครนักรัก ฮะ ขุนแผนอายุเนี่ยถ้านึกนักรักถึงใครที่ใครใครก็โอ้รักนักรักนึกถึงใคร ลิซ่าเนี่ยมีคนรักไหม โอ้โหนักรักเลยไหม การนั้นเลยลิซ่าใช้อะไรใครๆก็อยากซื้อตามลิซ่าจริงไม่จริง นักรักเนี่ยจะชอบห่วงใยคนอื่นและทุกคนก็จะรักเขาและใครๆก็เดินตามเขานักรักเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เราต้องรู้ว่าเขาชอบอะไร นักรบนึกถึงใคร นักรบถึงใคร บอกแล้วไง ไม่ฟังอีกเหรอ ไปดูซะบ้างอ่านเอง ใครครับ <laughs> นี่คือนักรบตัวจริงว่ามาเท่าไหร่ กี่ขวดหายบอกมาเลย อ่านี่นักรบนักรบต้องการันตีฟันธง จริงไม่จริง นักสังคมนักสังคมเวลาจะพูดเนี่ยต้องกล่าวอ้างต้องมีตัวอย่างต้องมีวิชาต้องมีตัวอย่างความสำเร็จเอาอะไรเขาดูนักสังคมนักสังคมเชื่อใคร นักสังคมเชื่ออากู รู้จักอากูไหม เดี๋ยวดู Google ก่อนแต่นักสังคมรุ่นใหม่ดู Chat จี พี ที แล้ว รู้จัก Chat จี พี ที ไหม รู้จักไหม รู้ไหม เอาไม่รู้ใครรู้จัก Chat จี พี ที มั้ง ยกมือสิ เอาอย่าไม่ทันอ๋อข้างหลังมีอยู่คนหนึ่ง อ้าวงั้นถามเลย Chat จี พี ที คืออะไร <laughs> อ้าวมีข้างหลังเนี่ยผู้รู้ เอาแชร์ประสบการณ์นะเอาไม้หน่อยไม้หน่อย Chat จี พี ที คืออะไร อืมเรามีคนรู้ก็ต้องแบ่งปันกัน อ้าว Chat จี พี ที อะไรสั้น
เป็นแชท เอ ไอ ครับ
ๆอ่าแล้วไงต่อ
ก็คือสามารถถามอะไรก็ได้ลงไปในแชทแล้วมันก็ตอบออกมาครับ
อืมทำไมมันถึงตอบได้ล่ะเพราะอะไร
เอ่อเหมือนเขาใส่พวกโค้ดความรู้ต่างๆเข้าไปครับ
อืมแล้วอะไรอีก
แล้วก็ให้มัน learning ก็เป็น เอ ไอ learning ครับ
อืมอืม
ซึ่งตอนเนี้ยไอแชทตัวเนี้ยคนเขาเปิดเป็น open source ก็คือให้คนเนี่ยเอ่อตอนนี้เห็นว่ามีจ่ายเป็นรายเดือนแล้วคือเอามาให้ช่วยเขียนงานเขียนบทความตอนเนี้ยมันตอบได้หมดเลย
Open Source คือเราสามารถเอา Database ของเราที่มีใส่เข้าไปให้มันเรียนรู้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะครับหลายคนไม่รู้นะเรื่องใหม่ไหม ในอนาคตเนี่ยมนุษย์จะอัจฉริยะเพราะว่ามันมี Job Creator กับ Job Innovator ช่วยทำงานหลังบ้าน
ใช่ครับ
สอดคล้องไหมเช้าไหม ลึกไปอีกขั้นหนึ่งอยากเรียนไหมเรื่องนี้ว่ามัน create ยังไง โอ้โหถ้าต่อไปใครใช้ต่อไปนะคุณทำงานนะถ้าคุณเราโดยเฉพาะจอยคอยเรามี database และถ้าท่านรู้ database ลูกทีมทุกคนนะ ท่านจะรู้ว่าลูกคนไหนกำลังจะจากท่านไปคนไหนเป็นดาวรุ่งดาวร่วง อย่างนี้ชอบไหม จริงๆมันมีระบบอยู่แล้วนะผมยังไม่ได้เปิดให้ใช้นะ สามารถรู้ได้ว่าองค์กรคนไหนกำลัง leave alone คนไหนจะไปคนไหนเก่งคนไหนสำเร็จไม่สำเร็จ ผมถึงรู้ไง รู้ว่าคนไหนรอดไม่รอด บางคนก็ถามว่าดูหน้าเราเห็นเห็นอะไรก็เห็นเห็นตัวคุณ <laughs> เห็นว่าอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้เล่าให้ฟังนะ รู้ไหมบางคนไปขอวีซ่าไม่ผ่านเพราะอะไรบางคนไปขอธนาคารขอ statement อย่างดีสวยอุตส่าห์เขาก็ไม่ให้เพราะอะไรครับ เพราะเครดิตบูโรมันบอกหมดมันใช้ เอ ไอ <laughs> มันบอกอะไรพฤติกรรมคุณคุณใช้เงินยังไง คุณรูดอะไรคุณใช้เงินปีหนึ่งคุณใช้ค่าอะไรบ้างเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกอนาคตมันเปลี่ยนเอากลับมาหน้าใจใหม่ ไปเร็วๆครับสั้นๆแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันแล้วจริงๆอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะแต่ว่าก็นึกไม่ออกไหนใครอยากแชร์ประสบการณ์บ้างยกมือสิครับ อ่ะยังไม่มีนะงั้นผมพูดไปก่อน สนใจ สนใจเนี่ย สนใจมีใจ วันนี้คนในองค์กรเราสำรวจซิมีใจไหม มีใจไหมคนของเรามีใจไหม การที่จะรู้ว่าไปต่อไม่ไปต่อก่อนจะเปิดใจนะครับเอาข้างหลังฟังนะที่ถามผมว่าเปิดใจยังไงเพราะเดี๋ยวมันจะไปสู่ทฤษฎีเลยว่าทำไมต้องเรียนพวกนี้ จอยคอยไม่ต้องเรียนเยอะแต่ฟังผมแค่เจ็ด แปด เก้านิดเดียวเองรู้เรื่องหมด เจ็ด แปด เก้า แต่ก่อนจะเจ็ด แปด เก้ามาฟังเจ็ดใจก่อน เพราะผมก็ไปรับวิทยายุทธกับลุงปอมาลุงปอบอกใจบาดาลแรง ก่อนจะไปสามปอก็ไปลังฟังฟังปอใหญ่ก่อนปอใหญ่บอกเข้าใจบาดาลแรงเอางั้นเราก็มาเขียนว่าเอางั้นต้องไงเฮ้ยหนึ่งสนใจไหมถ้าเขาสนใจอะไรเราสินค้าระบบแผนการตลาดนวัตกรรม โปรโมชั่น การสนใจเนี่ยหาให้เจอสักเจ็ดอย่างเรามี เซเว่น พี ไหม เซเว่น พี ใครไม่รู้จักบ้าง สนใจอะไร เซเว่น ที ของเราอ่ะเราคนเราไปเจอคนมุ่งหวังอ่ะเราคัดนี้ สมมุติว่าต่อไปโปรโมชั่นผมเมื่อวานเมื่อเช้าก็มีคนถามผมว่า เอ๊ะแล้วเราจะมาเที่ยวไหมเพราะว่าเริ่มติดใจแล้วบางคนเพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกโอ้โหมันตื่นเต้น ผมบอกเอ้า ได้แต่ต้องเปลี่ยนโปรแกรม เพราะอะไรครับเพราะเรียนรู้แล้วไงว่าของดี ถ้าของดีจะให้ง่ายๆไม่ได้ต้องให้เรียนรู้ลงไปต่อ การจะไปต่อมีใจไปต่อเนี่ยหนึ่งตอนนี้สนใจแล้ว อ้าวสำหรับโปรแกรมที่เรามาเที่ยววันนี้ท่านคิดว่าเอารูปไปโพสต์ไปบอกเขาว่ามาเที่ยวยังไงแล้วถ้าบอกว่าโปรแกรมเที่ยวครั้งต่อไปมันจะนานขึ้นแล้วมันสนุกกว่านี้เพิ่มเป็นสองวันท่านคิดว่าคนสนใจไหม ห้องนี้ใครสนใจสำหรับโปรครั้งหน้าไปสามวันสองคืนยกมือขึ้น โอ้โหยกมืออ่ายกมือหมดเลย เห็นไหมสนใจแล้ว อ่าสนใจเลยให้กำลังขึ้นมาทันทีเลยนึกถึงเมื่อคืนยังมันอยู่เลย เออจริงไหม แสดงว่าเราขายอะไรเราขายความน่าสนใจสนใจอะไร ตอนนี้พอบอกสนใจเอาพอพูดถึงบรรยากาศมีใจไหม เช็คก่อนลูกทีมท่านข้างล่างมีใจไหมเวลาเราโพสต์ออนไลน์เนี่ย เขามีใจไหม คนออนไลน์รู้ได้ไงว่าคนที่ inbox มามีใจไม่มีใจกับเรา เอาไมค์ไปให้คุณวาหน่อยซิว่ารู้ไงว่า inbox มาแล้วมีใจไม่มีใจ
ก็จะเช็คฟอร์มเขาในเรื่องของว่าเขาอ่าสนใจอ่าเขา inbox เข้ามาเนี่ยเขาสนใจในเรื่องอะไรค่ะ ก็จะถามเขาว่าเขาสนใจในเรื่องของรายได้หรือผลิตภัณฑ์ของเรา อ่าก็ก็จะถามเขาแบบนี้ค่ะเขาก็จะตอบกลับมาว่าเขาสนใจในเรื่องของรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วรู้ไงว่ามีใจไม่มีใจ
อ่ามีใจไม่มีใจเราก็จะเช็คเขาว่าอ่าเขาอ่าเข้ามาเนี่ยเขาไปดูอะไรมาก่อนแล้วเขาถึงได้ inbox เข้ามาหาเราอ่าแล้วมาจากคลิปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเรารู้แล้วว่าเขาสนใจเรารู้ข้อมูลแล้วแล้วจะวัดได้ไงเขามีใจไม่มีใจ
ค่ะ ถ้าจะรู้ว่าเขามีใจไม่มีใจก็คือถ้าเราบอกเขาไปว่าเออโอเคการเริ่มต้นกับเราเนี่ยที่จะมาทำธุรกิจกับเราเนี่ยคุณต้องมีค่าสมัครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะตอบกลับมาว่าเขาโอเคหรือไม่โอเคค่ะ
อืม อืมโอเคไม่โอเคเอาเป็นว่าถ้าจ่ายค่าสมัครก็มีใจถูกไหม
ค่ะ
เอาแล้วทีนี้ถ้าไม่จ่ายค่าสมัครมีอะไรที่คิดว่ามีใจน้อยนิดแต่ยังไปต่อได้เอออะไรคือเครื่องวัด
อ่ายังใช้สินค้าอยู่ค่ะก็คือยังไม่สมัครแต่ขอลองใช้สินค้าก่อน
ขอซื้อไปก่อน
ค่ะ
ซื้อส่วนตัวจากเรา
ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรที่มีเป็นการวัดว่ามีใจ
อ่าเป็นการวัดที่มีใจก็คืออาจจะดูข้อมูลบริษัทก่อนขอศึกษาสินค้าผลิตภัณฑ์ก่อนขอศึกษาข้อมูลของบริษัทก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพอศึกษาข้อมูลว่า บริษัทมีสินค้าอะไรระบบเป็นยังไง รู้ไงว่าข้อสามว่าเข้าใจไม่เข้าใจ
อ่าถ้าอ่าเราก็จะเช็คเขาว่าเขาเข้าไปแล้วเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องอะไรบ้างและอะไรที่เขายังไม่เข้าใจ
เช่นจะยิงคำถามอะไรที่รู้ว่าเข้าใจไม่เข้าใจ
เราก็จะ ก็จะถามเขาว่าอ่าคุณเข้าไปดูข้อมูลบริษัทแล้วอ่าเรื่องสินค้าถ้าสมมุติเข้ามาในเรื่องสินค้าเราก็จะถามเขาว่าคุณเข้าไปดูสินค้าแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างอ่ามีตรงไหนที่คุณยังไม่เข้าใจก็ลูกค้าก็จะตอบกลับมาว่าตรงนี้มันอย่างอย่างเช่นปุ๋ยตรงนี้มันใช้แล้วมันเป็นอย่างนี้มีสตอรี่ไหมมีผลลัพธ์ไหมเราก็จะเอาผลลัพธ์ให้เขาดู
อืม
ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อันนั้นแสดงว่ามีใจด้วยแล้วก็อย่างใส่ใจด้วยนะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเขาใส่ใจด้วยเขาอาจจะมีข้อห้าเลยก็ได้ แต่บางครั้งอ่ะคนเข้าใจปุ๊บ พอเข้าใจปุ๊บ วัดยังไงว่าพอใจไม่พอใจ สมมติเขาบอกเออพอใจแล้วข้อมูลดีหมดเลย รู้ไงว่าพอใจ
เขาพอเขาพอใจแล้วเขาพอเขาเข้าใจแล้วเขาพอใจเขาก็จะบอกว่าโอเคงั้นก็ส่งสินค้ามาได้เลยแล้วให้พี่โอนเงินอ่าเดี๋ยวพี่ส่งบัตรประชาชนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดความพอใจค่ะ
อ่าพอใจพอใจที่โอ้จะมาเป็นลูกทีมคุณและอะไรอีกที่วัดพอใจเอาขอบคุณเอาข้างหน้าบ้างนี่เอา
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาซันนี่แหละซันนี่แหละอ่าซันซันคุยเนี่ยให้ให้ตอบตอบเลย เออเอาถามว่าพอใจไม่พอใจเนี่ยพอจากพอใจแล้วรู้ไงว่าเข้าใจหรือพอใจหรือเปล่าเออเวลาเรามีลูกค้าทำไงวัดได้ยังไงซันนี่ก็ออนไลน์เหมือนกัน นี่เจ้าพ่อเกษตร เอาไงดี
ครับ เวลา ตรงนี้ผมจะวัดตอนที่ลูกค้า ตัดสินใจที่จะใช้สินค้าเราไปแล้วครับ
อืม
ใช้สินค้าไปแล้วและทีนี้ก็มีโอกาสได้ติดตามได้สอบถาม นะครับเราจะรู้ว่าถ้าเราสอบถามติดตามหลังจากใช้สินค้าจะรู้ทันทีครับว่าลูกค้าเนี่ยที่เอาไป สินค้าของเราไปใช้แล้วเนี่ยครับเขาประทับใจตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็จะรู้ถึงความพอใจถ้าลูกค้าพอใจลูกค้าก็จะซื้อสินค้าของเราต่อครับ
แล้วพอพอใจแล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะใส่ใจ คำว่าใส่ใจเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยว่าความหมายของว่าใส่ใจยังไง ท่านเคยเห็นไหมว่าทำไมลูกค้าไม่ไปต่อเพราะเขาไม่ใส่ใจ สมัครปุ๊บหยุดปุ๊บ อันนี้แสดงว่าใส่ใจไหม แล้วอะไรที่จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขาใส่ใจหรือวัดความพอใจเขาได้แล้วก็สามารถใส่ใจกับเราได้ อะไรคือสัญลักษณ์หรือสิ่งที่เป็นกริยาโต้ตอบให้รู้ว่าเอ้ยใส่ใจนะ
ครับ ตรงนี้ก็คือเขาก็จะมีคำคำถามนะครับว่าอันเนี้ยถ้า ถ้าเขาซื้อเยอะขึ้นเขาจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ
อืม
หรือ ถ้าเขาซื้อปริมาณเยอะๆนะครับมีส่วนลดมีอะไรที่ให้เขาได้มากกว่านี้ไหม
อันนี้ในแง่สินค้า
นะครับ ง่ายสินค้า
ทีนี้หลายคนรู้ไหมว่า บางคนใส่ใจแต่จะเป็นลูกค้าอย่างเดียวลูกค้าเนี่ยมันมีหลายคนผู้บริโภคนักขายจะทำอย่างไรให้คนที่อยู่เป็นลูกค้าเป็นเบอร์ห้ายกมาเป็นเบอร์สี่ เราเรียนศาสตร์ตัวเลขไปแล้วเบอร์ห้าคือสัจธรรม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่แน่นอนมันมีองค์ประกอบทุกทุกรูปแบบ แต่ ถ้ามาเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่ก็ว่าการค้าดีเป็นนักขาย ทำยังไงจะยกฐานะจากเบอร์ห้าเป็นเบอร์สี่จะรู้ไงว่าเขาจะใส่ใจแล้วเพื่อพัฒนาตัวเองไปเป็นเบอร์สี่รู้ได้ยังไง เอาผู้ช่วยผู้ช่วยหาคนข้างๆช่วยก็ได้ มาด้วยกันก็ช่วยกัน
ข้างๆพี่นิคมมาข้างๆ
อ่าเชิญเชิญเราไม่มีใครผิดไม่มีถูกนะ แต่รู้ไหมว่าเอาไม่เชื่อนะผมเนี่ยถามอย่างนี้นะคุณสรุตวันแรกที่โดนถามเรื่อง เซเว่น พี ไปไม่ถูกหลังจากนั้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณสรุตบอกขอให้ถามสิเพราะเที่ยวนี้ไปท่องมาอย่างดีแล้ว
อาจารย์ครับ
เพราะเก่งเลยเพราะจำแม่นเลย
ความใส่ใจ
แต่คนเรามันต้องถูกเหมือนเวลาเราเราเรียนมันก็ต้องเคยไหมเวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยโอ้ยไม่อยากให้อาจารย์เดินใกล้เลยกลัวอาจารย์ถามจริงไม่จริง
อ๋อ
แต่จริงรู้ไหมว่า
รู้ยังไงว่าลูกค้า
มันถูกกระตุ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะเก่ง เพราะมันจะต้องเตรียมตัวเพื่อให้เราเนี่ยพร้อมเสมอ ท่านว่าจริงไม่จริง คุณไปเรียนเสียเงินเนี่ยถ้าคุณไม่กล้าถามคุณไม่กล้ากลัวถูกถามนะคุณจะไม่เก่ง ผมไปที่ไหนผมก็ไม่กลัวเขาถามอะไรผมก็ตอบไม่รู้ผมก็ยกมือถาม เพราะเราไปเรียนอะ ลูกศิษย์ก็จะไปรู้อะไรทุกเรื่องอะมันก็จะมาเรียนทำไมจริงไม่จริง เพราะอย่าอาย เราคุยกันเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อนี่เรื่องนี้เราเข้าใจถูกไหมจำไว้อย่างตอบมาไม่มีผิดไม่มีถูก ถูกในมุมเราอาจจะผิดมุมคนอื่น หรืออาจจะผิดในมุมคนอื่นแต่ว่าถูกในมุมเรามันได้หมดเพราะว่าแมวสีอะไรก็ได้มันจับหนูได้หมด แต่สำคัญคือคุณจับหนูตัวเล็กตัวใหญ่ล่ะ เห็นไหมมันมีมีหนูใหญ่เล็กหนูเล็กอีกอะ คุณบอกคุณจับแต่หนูตัวเล็กแล้วคุณมาเจอตัวตัวใหญ่คุณวิ่งหนีก็ได้เจอแม่แมวเจอหนูวิ่งหนี ก็หนูมันตัวใหญ่ <laughs> จริงไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสอ้าวคุณได้คมว่ามาสิ
เอ่อ ดูว่าลูกค้ามีความใส่ใจหรือไม่ เอ่ออันนี้ก็ย้อนไปถึงระดับความพึงพอใจอีกครับว่า
อืม
บางครั้งเราอาจจะต้องมีการโค้ชถามตอบเพื่อเป็นการสร้างคุณค่าถ้าเกิดเขาใส่ใจแสดงว่าเขาเริ่มใส่ใจสิ่งที่เขาได้รับไม่ว่าเรื่องเหล่านั้นจะเป็นสินค้าหรือสิ่งที่เรามีถ้าบังเอิญเอิญว่าเขายัง
อืม
มีความใส่ใจไม่มากพอเรามีอะไรดีในตัวเราเรานำเสนอเพื่อซ้อนเข้าไปอีกเพื่อสร้างความใส่ใจความต้องการของลูกค้าให้เพิ่มขึ้นครับแล้วก็ที่สำคัญผมว่ามันเป็นเรื่องของข้อมูลที่แท้จริงที่เรามีอะไรดีที่สนับสนุนเปรียบเทียบและเติมเต็มในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วให้ดีกว่าเดิมครับ
อืม อ่ะขอบคุณครับ คำถามคำตอบคือทำไมใส่ใจ พี่ ผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ได้กับพืชตัวนี้อย่างเดียวหรือไม่ แล้วมันต้องปรับสูตรยังไงถ้าเขามีคำถามแต่เขาใส่ใจไหม แล้วถ้าผมจะไปต่อผมต้องทำไงใส่ใจไหม เออ ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมแสดงว่าใส่ใจไหม เพราะฉะนั้นไอ้คำพวกนี้จำไว้เลยนะเป็น keyword ในการถาม ทดสอบใจลูกค้าว่ามีใจกับเราหรือเปล่า